สวัสดีครับ ในวันนี้ครับจะมาดูเทคนิคการเขียน HTML นะครับ ที่เป็นแท็กสำหรับสร้างสมการนะครับ หรือใส่สมการลงไปในหน้าเว็บไซต์เรานะครับซึ่งผมต้องการครับมีตัวห้อยนะครับคือ เอช ทู โอ เนี่ยเลขสองจะต้องห้อยอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการสมการอีกอันนึงก็คือยกกำลังหรือตัวยกนะครับห้ายกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านะครับ เราจะมาดูแท็กที่จะใช้นะครับ แท็กสำหรับตัวห้อยนะครับ หรือเลขสองเนี่ย เอช ทู โอ เนี่ยเราใช้แท็กที่ชื่อว่า sub นะครับ ส่วนเลขยกเนี่ยหรือจะยกเลขยกกำลังเนี่ยนะครับ เราจะใช้แท็กที่ชื่อว่า sup นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองทำใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเริ่มต้นนะครับขออนุญาตเอาออกไปก่อน เอช วัน นะเพื่อให้มันใหญ่ชัดเจนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างสมการนะครับ ตัว H นะครับผมต้องการ เอช ทู โอ H เนี่ยปกตินะครับ ในระดับบรรทัดปกติ ต่อมาเลขสองเราต้องห้อยใช่ไหมครับ ตัวห้อยนะครับใน HTML เนี่ยเราจะใช้แท็กที่ชื่อว่า sub นะครับ sub ภายใต้แท็ก sub เราก็ใส่ตัวที่ต้องการจะห้อยลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ O ในระดับบรรทัดปกติก็ใส่ตัว O ไป save test ดูครับอ่ะมาแล้ว เอช ทู โอ นะครับ ซึ่งผมนะครับใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมในนี้นะครับ ภายใต้แท็ก sub ก็จะถือว่าเป็นตัวห้อยเหมือนกันนะครับ ต่อมามาดูตัวยกกันบ้างนะครับ ผมขออนุญาต copy เอช ทู โอ นี้มานะครับ ผมต้องการนะครับเป็นห้าอ่ะผมไล่ก่อนห้านะครับ แต่เลขสองเนี่ยมันห้อยอยู่ผมจะเอาไปยกละนะครับ เป็นเลขยกกำลังห้ายกกำลังสองซึ่งแท็กที่ใช้ในการยกกำลังนะครับ ก็คือ sup sup นะครับสองนะครับ แบบนี้อ่ะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เปลี่ยนไปเท่ากับยี่สิบห้าอ่ะแบบนี้เลยนะครับ แท็ก sub เนี่ยก็คือใช้สำหรับตัวห้อย แล้วก็แท็ก sup ก็เป็นตัวยกนะครับ ในการจัดการกับตัวอักษรด้วยแท็ก HTML นั่นเองนะครับ